คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ เราก็มาอยู่อัพแปะลูกรักของเราเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะรอบนี้นะครับผมจะมา เล่นนะครับมาลองอีกแล้วนะครับอย่างที่เคยลองมานะครับก็คือจะเล่นตัวหมุนนะครับ ตัวหมุนคือผมเคยเล่นไปแล้วทุกคนนะ8คูณ8จนถึง8คูณ20 10 10คูณ10 10คูณ8จนถึง10คูณ20แล้วก็รอบนี้นะครับเป็นรอบของ14นะครับนะตัวหมุน14นะครับ14คูณ8จนถึง14คูณ20นะครับทุกคนนะแต่ว่าผมอาจจะไม่เล่นรอบเดียวนะครับผมจะแบ่งเป็น part อย่างที่เคยทำมานะครับนะ โอเคครับทุกคนนะก็ ก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับนะก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนะแล้วก็ผมมาเล่นในช่วงของเวลา bonus time นะครับนะก็เป็นรอบเที่ยงนั่นเองครับทุกคนนะ12จนถึงบ่ายโมงนั่นเองครับทุกคนนะก็มีเกมตามนี้เลยนะครับนะกลุ่ม bonus time คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็มาดูตัวสูตรของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะโอ้โหตัวสูตรของเรานะครับตอนนี้อยู่ที่ 98% นะครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงพอสมควรนะครับนะก็ถือว่าน่าเล่นนะครับนะโอเคนะไปเรามาเริ่มเกมเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนนะผมก็มีทุนที่ 3,000 นะครับนะก็อย่างที่เล่นมานะครับนะจะเล่นที่ bet 10 บาทนะครับทุกรอบทุกครั้งนะครับที่มาทำ รีวิวตัวคูณตัวหมุนนะครับรอบนี้นะครับอยู่ที่14นะครับนะตัวหมุน14นะครับทุกคนใครที่ยังไม่ดูนะครับผมเคยทำไปแล้วนะครับ ก็คือตัวหมุน8 8คูณ8จนถึง8คูณ20 10คูณ8จนถึง10คูณ20และก็12คูณ8จนถึง12คูณ20นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับไปดูได้นะครับย้อนไปดูได้นะผมเคยทำให้แล้วนะครับ รอบนี้เราก็มาอยู่ที่14นะครับตัวหมุนนะ รอบแรกนี้ตกดำไปแล้ว <laughs> โอ้โหนะครับ มา14คูณ8กันก่อนเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกัน มา ก็คือ คูณ8มัน เขาเรียกอะไรอะ ตัวคูณมันน้อยอะทุกคนนะ ผมไม่ค่อยเล่นนะทุกคนเพราะว่าผมจะเล่นอย่างน้อยๆอ่ะ คูณ14 16ประมาณนี้ส่วนตัวนะครับนะแต่นี่เราก็มาลองเล่นให้ดูนะครับว่า ไอ้คูณ8คูณ10คูณจนถึงคูณ20ตก มันจ่ายไหมทุกคนนะ ก็มาดูกันนะครับ ก็เก็บไปก่อนทุกคน204 บาทนะครับ อีก7รอบสุดท้ายนะครับลุ้นกันนะครับมีลุ้นกันยาวๆนะครับ ว้าวไป มาเจ โอ้ยคิวประทัดว่าไง ไม่ลงว่ะ เฮ้ย มาดิ โอ้โหไม่ ทุนคืนดิ โอ้โห อ่ะ อย่างน้อยได้ทุนคืนนะครับ ไปไหลไปก่อนอ่ะได้กำไรอยู่ ไหลโอ้โหทุกคนดูดิ ประทัดแถวเอ้ยชิงจับแถว3อ่ะ โอ้โหไม่จ่ายให้นะครับ มาซื้อกันต่อนะครับทุกคน รอบนี้ก็เป็น14 คูณ 10นะครับนะ ไป ดันเบอร์ต่อนะครับ เดี๋ยวนะทุกคนรู้สึกผมรู้สึกเสียงดังว่ะ ลดเสียงแป๊บ โหตกดำ โอ้โหอะไรครับเนี่ย เราจะเอาจนกว่ามันจะได้นะครับทุกคน ไปตัวหมุนต่อนะครับคูณ14ว่าไง ว่าไง แปะจะเอาไง อ่ะแปะ 1-1ไม่แปะ <laughs> 1-1ไม่แปะ โอ้โหจะขนาดนี้นะ เหนื่อยวะอย่าไปท้อครับรอโจ ผมจะเล่นกว่าจะได้อ่ะ เอาดิ แม่นี่ขนาดคูณ10นะ ไอตัวคูณน่ะกดง่ายนะทุกคนบอกให้ แต่ตัวหมุนนี่แหละ ตกดำคือสมมติที่ผมเล่นนะทุกคนมันจะไปตกดำช่วงตัวหมุนตลอดเลยนะครับส่วนมากนะ ต้องอย่างนั้นสิวะ มา กว่าจะได้นะครับทุกคน <laughs> หมดไปตั้งเกือบ 2,000 แม่ มาดีครับ ไหลไป เอแถวแรก ไหลเอไม่มาว่าจริงไอประทัดมาเลยว่า มา อ่ะอย่างน้อยขอทุนคืนเลยกันนะครับ 2,000 <laughs> มาดี เอไม่ไหลว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค สวย ไหล อย่าบอกว่าเกลือนะ เฮ้ย ไม่เอาดิแปะ แปะ ว่าไงแปะ 10โอ้โห โอ้โหประทัดแถว2มาดิเอาทั้งหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มา มา ไหลไหมไหลไหม ไหลไม่ไหลวะ แม่670เลยนะครับตอนนี้อีก3รอบครับ มาดีครับ400ไป ไหลไปไหลไหมไหลไหม ไหลไหมโอเค แล้วก็ คิวอุ้ย360ไปต่อครับทุกคนอีก100 เอไหม เอไม่ลงโอ้โห น่าจะสลับกันนะทุกคน A กับ K อ่ะโอ้โห มา ไหลหน่อยไหลหน่อย ปาทัด สุดท้ายครับ K โอ้ ได้มาทั้งหมด 1,640 นะครับทุกคนก็ถือว่าได้กำไรนะครับนะ กำไรจากการที่ซื้อรอบเมื่อกี้นะ แต่ว่าก่อนที่ซื้อตกดำไป4รอบ โอ้โห อ่ะก็ถือว่า จริงๆมันไม่น่า ไม่รู้อ่ะทุกคนนะคือที่ผมมารีวิวให้ดูก็คือต้องการให้ดูไงว่ามันเปอร์เซ็นต์นะครับ การกดมันยากไหม แล้วก็ เปอร์เซ็นต์นะครับในการจ่ายมันจ่ายมากไหมนะครับทุกคนมันน่าเล่นไหมก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ โอเคผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ part แรกนะครับนะของตัวหมุน14นะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกันดีกว่านะครับกับ14คูณ12และก็14คูณ14นะครับทุกคนนะ ผมไม่อยากไปต่อให้มันทีเดียวทุกคนเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะมันจะน่าเบื่อไปนะครับนะเอาไว้เรามาแบ่งเป็น part แบบนี้ดีกว่านะครับทุกคนโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันรอบต่อไปดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย